กราบสวัสดีและสวัสดีกันด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆชาว เอฟ ซี เจจุดเฟซเป็นกันตลาดโอกเลยจัดไปก่อนจะไปรับชมเกมนี้ยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดกริ่งให้กับเจจุดกันด้วยแล้วกันเนาะแล้วกันโอเคจัดไป วันนี้ขออนุญาตลงทุนไปที่ หกพัน บาทแล้วกันนะ เมื่อวานก่อนเล่นเท่าไหร่วะเออเมื่อวานก่อนน่าจะเล่นประมาณ หกพัน เนาะเอ้ยไม่ใช่เมื่อวานก่อนเล่นเกมนี้ประมาณ ห้าพันหรือ สี่พัน บาทน่าจะสี่น่าจะ ห้าพัน นะเพราะว่ารู้สึกว่าได้กำไร สองหมื่นเก้าพัน แล้วก็หักลบทุนออก ห้าพัน เหลืออยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทส่วนวันนี้ก็มีเงินมาต่อยอดลงทุนอยู่ที่ หกพัน บาทไงจัดไปโอ้โหเปิดมาไม้แรกกูคอมโบแต่อาจจะเต็มแล้วนะคัน นี่ได้กำไรมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะ นะถือว่าล่า ถือว่าคอมโบแต่อาจจะเต็มให้ดูแล้วกันเนาะโอเคจัดไปบาทเลยกันต่อเลยแล้วกันเพื่อเพื่อจะขันจังหวะนี้ เอมาที่คูณสองจัดไป นะโอ้โหได้เข้าโบนัสด้วยทุกคนโอ้โหแต่เกมที่แล้วไม่ได้เข้าโบนัสเกมนี้ได้เข้าโบนัสนะนี่แล้วมันก็จะบังคับไปอยู่ที่คูณแปดเลยทีเดียวแล้วกันทุกคนโอเคบอกเลยนะว่า สูตรนี้ไม่มีอะไรมากกดเองไปเลยแล้วกันทุกคนเน้นให้ได้คอมโบแล้วดูที่จังหวะนี้คูณสามสิบสอง โอ้ยคูณหกสิบสี่ยังไง กูเดี๋ยวไปจะคูณร้อยยี่สิบแปดสักหน่อย เออ เหลืออีกแปดไม้ เล่นไปสองไม้แล้วได้กำไรมาแล้วโอ้โหหวานเจี๊ยบบอกเลยจังหวะนี้ ไม่ใช่ว่าจบโบนัสเรานี่จะได้ออกไปถอนตังค์เลยหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห แค่คิดก็ฟินแล้วอ่ะ เห็นกำลังกำไรก็น่าสนใจได้เท่านี้ก็ดีแค่ไหนเดี๋ยวก็มาได้อะไรนะจ๊ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทจัดไปนะทุกคนโอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมากมาย นะมาจังหวะนี้ นี่เป็นไงล่ะคูณแปดไปเลยต้องสำคัญจังหวะนี้แหละสวยงาม ไงกันต่อดีจังหวะนี้ อุ้ยมา แต่จริงๆเกมนี้มันจะไม่ได้ล็อกจำนวนการคูณไว้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วทุกคนคือถ้าเน้นคอมโบได้ก็จะนี่เพิ่มจำนวนการคูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดโอ้โห เย็ดเข้ โอ้โหเป็นไง ต้องให้ได้คอมโบแล้วมันก็ได้คอมโบจริงๆด้วย นะ เกม Wild Bounty Showdown เนี่ยหรือ Showdown Bounty เนี่ยเออ มันมันต้องแบบนี้นะทุกคน นะ ของจริงเนี่ยบอกเลย มาอีกสี่ไม้ที่เหลือของเราอือเป็นไงดอกแรกก็มาดอกสองไม่มีคอมโบต่อทุกคนโอเคโอ้โหอิ่มหนำสำราญแล้วนะวันนี้เนี่ย อืมคูณแปดมาต่ออุ้ยคิดว่าจะได้คูณสิบหกต่อแล้วทุกคน ชอบตรงนี้แหละนะเออเริ่มต้นสตาร์ทก็คูณแปดแล้วอ่ะเออถ้าเราเล่นข้างนอกก็จะประมาณเริ่มต้นคูณหนึ่งแต่พอเข้าโบนัสก็สิทธิพิเศษนะมันก็จะบังคับไปเป็นคูณแปดกันเลยทีเดียวกันแล้วเราก็มาดูว่าเราจบดีที่กำไรเท่าไหร่ โอ้โห สี่หมื่นหนึ่งพัน รวมกับของเก่าที่มีก็เป็น สี่หมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท โอ้โหทุกคนไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ออกไปถอนตังค์แล้วก็เลิกเล่นกันดีกว่าเนี่ย รวยเละบอกเลย โอเค แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีหลายวันเลยแล้วกันทุกคน ขออนุญาตไปใช้เงินก่อนนะ ช่วงนี้รวย เล่นเกมไหนก็ได้กำไร โอ้โห ดวงดีเกิน ดวงหมานเกินนะทุกคนนะทุกคนถ้าใครที่อดใจไม่ไหวอยากจะลองลงทุนแบบที่เจจุ๊บจิ๊บเล่นดูก่อนนะ ใต้คอมเมนต์นี้แล้วกัน เจจุ๊บจิ๊บปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้ว สถานที่เล่นก็อยู่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงเพียงพอแต่เท่านี้นะทุกคน ได้กำไรเท่านี้ก็ได้แค่ไหนดีกว่าไม่ได้อะไรนะทุกคนยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็นะเพียงพอแต่เท่านี้เนี่ยฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งกดกริ่งกดกริ่งให้กับเจจุ๊บจิ๊บกันด้วยละกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้านะคะ
Ngamparkeun udud jeung kopi. Pas kuring ngaregot kopi, sakolebat asa ngimpi. Jadi inget ka mantan, jadi inget ka mantan, aduh inget ka mantan.